หวัดดีเจ้าป้าดาวจะพามาต้มเส้น อุด้งเนาะ ต้มเส้นอุด้งใส่ แกงอ่อมเจ้า ป้าดาวมีแกงอ่อมเนาะ เขาจะต้มก็ใส่หยังก็ได้เจ้าแต่ป้าดาว มีแกงอ่อมอีน่ะก็จะลองใส่ดูเนาะ ใส่แบบเยอะเจ้า ถ้าจะใส่เนื้อก็ได้เนาะ พวกเนื้อหมูเนื้อไก่ใส่กุ้งก็ได้อีกอะ แล้วแต่ พอแล้วเจ้าแค่เดียว ก็ได้ก็เดี๋ยวก็จิ้มหน้ามัน ว่ามันจืดมันจางเกลือจางหยังก็เขาก็จะเติมพวกซีอิ๊วขาวเข้าไป หรือว่าจะใส่ผงรสดีไปน้อยหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะต้มใส่เฉพาะอัน ผงอุด้งก็ได้เหมือนทุกครั้งที่อันป้าดาวเคยทำนั่นนะ มันก็เหมือนคล้ายๆเขาเอามาใส่เส้นขนมเส้นกินนะเจ้าแบบนั้นแหละ แต่เส้นนี่เปิ่นคือเอามาต้มเอาเนาะ ก็เดี๋ยวป้าดาวก็จะจิ้มดูอีกอะมันจางเกลือจางหยังก็เดี๋ยวป้าดาวก็จะเติมในนี้อีกนะ ทีนี้ป้าดาวก็จะขอเอาผงอุด้งเข้าใส่เนาะ เพราะป้าดาวมีผงอุด้งอีกอะ พอเอาผงอุด้งเข้าใส่แล้วเดี๋ยวป้าดาวก็จะจิ้มพร้อมกันหนึ่งว่ามันจืดก็ อร่อย ถ้ามันจืดไปเขาก็เติมอันซีอิ๊วขาวลงไปเจ้า น้อยหนึ่ง หรือว่าเกลือเอียกะ อันนี้ใส่เค็มจ้ะเนาะ บางครั้งมันก็เบื่อกับข้าวนะ ก็เลยเวียนไปเวียนมา เฮาจะไปนั่งกิ๋นก๋วยเตี๋ยวต๋ามร้าน มันก็บ่มีขายอะเจ้า ก๋วยเตี๋ยวไทยอะ นอกเหนือไปซื้อเส้นพวกนี้มาต้มกิ๋น อันนี้ก็เส้นมันอยู่ในถุงนี่เจ้า ซื้อมาแล้วต้องเอาใส่ตู้เย็นน่ะ เส้นเนี่ยเปิ้นจะมีวันเดือนปี๋ติดหมดอะ เฮาก็แกะเส้นเข้าใส่เลย อีกอะ ต้มน้ำพริกน้ำเกลือ แต่จิ๊นแก๋งอ่อมนี่ป้าดาวต้มเปื่อยเรียบร้อยละ แล้วป้าดาวเอาใส่ตู้เย็นไว้ แกะออกจากถุงมาหื้อหันเลยเจ้า เปิ้นจะขายเป๋นแพ็ค เป๋นแพ็ค เป๋นแพ็ค แล้วแต่เฮาจะเลือกเอากี่แพ็คอีกอะ กี่ถุงอีกอะ เก็บเข้าใส่ซ่า เก็บเข้าใส่ซ่าหั้น อันนี้น่าเถิงวันตี้ 14 ปะก่อนนะเนี่ย ซื้อของต้องจกเอาตี้ตังในๆ เจ้า เปิ้นจะเอาของใหม่ๆ ไว้ตังใน ต้มเส้นเนี่ยก็ประมาณ 6-7 นาทีเนาะ เหมือนกั๋นนะ บ่ใจ้ว่ากำเดียวนะ ถ้าใผมีอันเต๋าจิ้งก็เอาไปไขโต้ก็ได้เจ้า ประมาณ 6 นาที มันจะมีหลายแบบนะ เส้นนี่เนาะ จะมีแบบเฮาต้มแป๊บเดียวก็มี แบบตี้อันต้มแล้วเส้นนี่มันบ่อืดก็มี แต่อันนั้นแปง อันนี้แบบปานก๋างเจ้า มันจะมีแบบถูก แบบว่าจะใดอะ 3 บาท 5 บาท 10 บาท 20 บาท 30 บาท เออ เนี่ย 30 กว่าบาทเนี่ย ดี เส้นนะ บ่อืด บ่อืด บ่เละ นี่ป้าดาวเอาประมาณสักอัน 20 กว่าบาทเนี่ย ประมาณนี้นะ เปิ้นมีหื้อเลือกเจ้า แล้วแต่ใผมีก๋ำลังซื้ออีกอะ หรือว่าชอบแบบไหน แบบเละกา แบบแข็งกา เส้นนี่มันมีหลายแบบเจ้า มาแล้วเจ้า วนไปเวียนมาก็อันมาต้มเส้นอุด้งหำแล้วเนาะ ก่ายกับข้าวเหมือนกั๋นแล้วเนาะ ต้มเมินเหมือนกั๋นนะ ต้มเอาจ๋นเส้นสุก เฮาจะใส่ผักลงไปตวยก็ได้ พวกเห็ด พวกหยังเยียะกะ ใส่ไป ถ้าใส่ไปก็ใส่พร้อมเนื้อก็ได้ พวกเห็ดนั่นน่ะมันนานสุกเนาะ หรือใส่พร้อมเส้นก็ได้ แต่ป้าดาวบ่ใส่ ก็ได้จะใส่พวกต้นหงต้นหอมเหียอันน่ะ ขอใส่ผงชูรสหน้อยนึ่ง เอาละ เพราะตะกี้มันใส่อันผงอุด้งลงไปเนาะ ใส่ผงอุด้งไปมันจะออกหวานๆ เจ้า ต้นหอมบ่ต้องไปซอยอันละเอียดเจ้า เวลาเฮาเอาตะเกียบกีบเถิงเส้น เฮาจะได้กีบต้นหอมได้ ถ้าเฮาซอยละเอียดมันก็ไปติดหม้อเหีย ก้านหอมนี่ ต้นเดียวนี่ ป้าดาวใส่แค่ครึ่งเดียวน่ะ ต้นมันใหญ่เนาะ ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เส้นอุด้งเนาะ ต้มใส่น้ำแก๋งจิ๊นเจ้า เอาแก๋งจิ๊นใส่หาปากนึ่ง เฮาจะใส่เนื้อสดก็ได้ ใส่ผงอุด้งอย่างเดียวก็ได้ ใส่ซีอิ๊วขาวหื้อหน้อยนึ่ง ต้มง่ายๆ เจ้า เปลี่ยนสูตรของเนาะ บ่ใจ้ว่าบ่เกยต้ม เคยต้มมานะ แต่บ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ป้าดาวกิ๋นวันเว้นวันเนี่ย อาทิตย์นึ่งสามครั้ง เส้นนี่นะ ราเมงก็กิ๋นแล้ว แต่ป้าดาวบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ ราเมงเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ต้มกั๋นดูเจ้า เส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ เฮาปรุงน้ำมันเหียก่อนก่ะ เพราะเส้นก๋วยเตี๋ยวมันจะเละเนาะ เส้นนี่ป้าดาวต้ม 6-7 นาทีเนี่ย กะเส้นโดยเฉพาะนั่นนะ ซื้อแบบเส้นบ่เละอะเจ้า มันจะได้ มันอร่อยหน้อย มันลำอี้เนี่ย ขอบคุณนะเจ้า ตี้เข้ามารับชมเนาะ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดต๋ามป้าดาวตวยเน่อ จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ บ่ฮู้จะคิดเอาคลิปอะหยังออกมาหำละนี่ นี่ก็กับข้าวอะ ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ